สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาเจอกันกับผมจิหลวงอีกหนึ่งวันนะครับ ผมก็ไม่ได้มาหลายวันแล้วนะครับ ผมขอสุมาภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมติดธุระผมไม่ได้มานะครับ ไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็เรามาติดตามข่าวสถานการณ์และการสู้รบใน ประเทศพม่าและรัฐฉานต่างๆนะครับ พี่น้องวันนี้ก็ผมมีข่าวอยู่หลายประเด็นนะครับ จะมาเล่าข่าวให้พี่น้อง ไปอีกนะครับ ก็คือประชาชนในพม่านะครับ ถึงจะโดนจับโดนขู่แต่พวกเราก็ยังไม่กลัวพวกกบฏมินอ่องหล่ายออกจากอำนาจที่เมืองมงยาและเมืองกระแดการประท้วงขับไล่พวกกบฏมินอ่องหล่ายหรือทหารพม่าลูกน้องมินอ่องหล่าย ที่มันดาเดียเมืองสานชองและเมืองมายายวันนี้แม้ว่าจะมีคนมาน้อย แต่ว่าเวลาไปถึงที่ไหน แม้แต่ในตลาดก็มีแม่ค้าบางคนที่ไม่สามารถมาร่วมด้วยได้ ด้วยเหตุผลปากท้องทางครอบครัว แต่เมื่อขบวนผู้ประท้วงมาถึงพวกเขาก็ยกมือชู3 นิ้วร่วมด้วย ถ้าวันนี้ที่เมืองสวยโบ หน้าธนาคารเมียวดีซึ่งเป็นของทหารพวกกบฏมินออนไลน์เป็นเจ้าของ มีเหตุการณ์ระเบิดจนทำให้ทหารยามที่รักษาการปลอดภัยได้รับบาดเจ็บถึง2 นาย อาการสาหัสเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดวันนี้ชาวบ้านคนหนึ่งแถวนั้นบอกว่าที่หน้าธนาคารเมียวดี ได้ยินเสียงระเบิดดังตุ่ม และเมื่อออกมาดูก็เห็นว่าทหารยาม2 คนได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเพราะเป็นของทหารและทหารดูแลและทักพักหนึ่ง พวกเขาก็มาและตอนนี้ก็เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว อย่างไรก็ตาม การกระทำย่อมเปลี่ยนไปตามขั้นตอนถึงอย่างไร ทาง PGF ก็ยังร่วมมือกับ NUG EAOS และ UG กลุ่มองค์กรเหล่านี้ต่อไป ยังถือไม่ว่าในเมืองนี้จะมีสงครามเกิดการสู้รบกัน แต่พวกเรา ก็ยังสามารถให้ความรู้ ฝึกซ้อมให้เด็กที่ปกป้องประชาชนได้อย่างได้เรียนวิชาทหารจนจบหลักสูตรได้จัดงานมอบเกียรติบัตรปริญญาให้แก่นักศึกษาที่จบมาได้อย่างราบรื่นและปลอดภัยมาได้หนึ่งรุ่น และส่วนสถานที่นั้นทางเราขอปิดไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยโดยส่วนรวมผู้มีหน้าที่ทาง PGF ท่านหนึ่งกล่าวและวันนี้ที่ในคุกอินเชง ก็มีชาวบ้านที่โดนจับไป ขังไว้ในคุกแห่งหนึ่ง อย่างไม่เป็นธรรมหลายร้อยคน พากันเรียกร้องและทำการประท้วงในคุกแห่งนี้เมื่อเช้านี้ครับ และพากันร้องเพลง ที่การประท้วงขับไล่พวกกบฏมินอ่องหล่ายผู้ ก่อการร้ายและเผด็จการด้วยครับ จนเสียงขับไล่ร้องนั้นดังเก๊กก๊อกออกมา ถึงบริเวณรอบนอกคุก จนชาวบ้านแถวนั้นเขาถ่ายคลิปเสียงและวิดีโอเอาไว้ได้ ครับ วันนี้ที่เมืองกระดิ่งเขตจึกกายใต้ กองกำลัง PDF และพวกกบฏมินออนไลน์ ได้เกิดการสู้รบกันตั้งแต่ เมื่อวานตอนบ่าย 2 โมงและเช้า วันนี้อีกเมื่อเวลา 9 โมงเช้าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ เวลาประมาณ 2 โมงกองกำลัง PDF ได้ลักยิงรถพกกบฏมินออนไลน์ที่วิ่งอยู่แถวหน้าน่าจะเป็นพวก ตำรวจทางแถวหน้าและในรถนั้นมีประมาณ 50 กว่าคน กองกำลัง PDF มองผ่านกล้องถ่องทางไกลเห็นบาดเจ็บและล้มตาย ร่วมกันไม่น้อยกว่า 40 คนว่าอย่างนั้น และในช่วงกลางคืนก็เห็นพวกเขา ใส่รถบรรทุกมาโรงพยาบาล อยู่2 คันรถและในเช้าวันนี้ทางตอนใต้ของเมืองกะนีก็ได้เกิดการสู้รบกันขึ้น เพราะว่าพวกกบฏมินออนไลน์ ผู้ก่อการร้ายเขาพากันเข้ามายิงปืนใหญ่ใส่ทั้งปืนเล็ก ด้วย และพากันรื้อค้น จี้ปล้นแย่งชิงทรัพย์สินที่มีค่าของชาวบ้านเขา ไปและได้พากันเผาบ้านเรือนชาวบ้านด้วย บางหลัง ที่มีผู้หญิงวัยกลางคนและชายชราอายุ 60 กว่าปี โดนกระสุนปืน ที่พวกกบฏมินออนไลน์ เขายิงใส่ได้รับบาดเจ็บด้วย ที่ใกล้กับแม่น้ำด้วยมิตรและเห็นเรือพวกกบฏมินออนไลน์พร้อมทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์เสบียงอาหารอย่างน้อย 9 ลำได้วิ่งขึ้นมาทางนี้ด้วย แต่ยังไม่ทราบเป้าหมายเป็นที่แน่ชัด ทั้งเรือชาวบ้านและเรือทหารนี่ครับก็เกิดการสู้รบกันระหว่างประเทศ พม่ามีการสู้รบกันขึ้นทุกวัน แล้วที่จากรัฐจาเนียของไทยใหญ่ด้วยกันก็มีนะครับ เพราะว่าจะมีไทยใหญ่อีกกลุ่มหนึ่ง ไประลมกลุ่มอื่นๆหรือเผ่าอื่นๆมาไล่ล่า กลุ่ม ทหารอาเซียรัฐฉานใต้ของพี่น้องประชาชน อยู่ตลอดเวลาวันนี้ก็เกิดขึ้นการสู้รบกันอย่างหนัก หลายวันที่ผ่านมาก็สู้รบกันอย่างหนัก เพราะว่าทางของกองกำลัง SSPP ว่านไห่หรือ TNLA ต่างปลอง แล้วก็ UWSA ว้าแดงที่สนับสนุน ผลิตยาเสพติดหรือจำหน่ายให้ประชาชนทั้งประเทศในรัฐฉานให้ติดกัน นี่แหละครับที่ได้รับผลกระทบก็คือพี่น้องประชาชนในรัฐฉานเท่านั้น ที่ทำให้พี่น้องประชาชนรัฐฉานได้เดือดร้อนและได้อพยพ หนีว่านเรือน ทิ้ง ว่านเรือนเวลาทำไร่ทำนาก็ไม่ได้ทำ ก็มีพวก ที่ได้รวมกลุ่มกัน ไปล่าไล่ กองกำลังอาเซียของเจ้ายอดจิตอยู่ตลอดเวลา นี่แหละครับพี่น้องที่ทำให้ ประเทศชาติได้แตกแยก และมีการเกลียดชัง กันอยู่ตลอดเวลาครับ วันนี้ก็เกิดการสู้รบกันขึ้นที่ จังหวัดชีป้ออยู่ต่อเนื่องครับ ต้าหลวงจังหวัดชีป้อนั่นเอง นี่แหละครับเพราะว่าทางประชาชนพี่น้องรัฐฉานเนี่ยได้เดือดร้อนไล่หอบลูกหอบหลานทิ้งว่านทิ้งเรือนทิ้งไร่ทิ้งนา หนีไปอยู่ต่างประเทศ เพราะกลุ่มนี้แหละครับทำให้ประชาชนได้เดือดร้อนและชาวบ้านได้เดือดร้อนอพยพหนี ตอนนี้ลำบากนะครับพี่น้อง ไปไหนไม่ได้ แล้ว แถมส่งผลกระทบกับ โรคโควิด -19 ด้วย โรคโควิด -19 ก็กระจัดกระจายทั่วโลก นี่แหละครับพี่น้องพวก กลุ่มว่านไฮ FPP ไปได้ดมกลุ่มต่างๆที่มากดขี่ได้ลาบ ประชาชน แถมไม่พอได้ล่ากองกำลังอาเซียนรัฐจานใต้อยู่ตลอดเวลาครับพี่น้องเกิดขึ้นทุกวันครับ การสูญเสียก็พัง FPP TNLA UWSA เสียทุกวันล้มตายทุกวันแต่ไม่ให้ออกข่าวแต่ไม่ให้มีข่าว ปิดบังข่าวเอาไว้ นี่ครับทั้งสองฝั่ง การสูญเสียการเสียชีวิตของทหารแต่ละกลุ่ม มีทุกวันแต่ว่าไม่ให้ออกข่าว แถมไปกดขี่ ประชาชนขับได้ประชาชน รังแกประชาชน ทำให้ประชาชนอยู่ยากข่มขู่ประชาชนไม่อยากให้ประชาชนสื่อสารกับกองกำลัง RCSF และอยากให้ประชาชนอยู่เหมือนไม่มีหูมีตา ว่าอย่างนั้นครับ สำหรับวันนี้ก็ขอยุติตรงนี้ก่อนขอลา พี่น้องไปก่อนวันหน้าค่อยมาเจอกันใหม่ครับขอกลับสวัสดีครับ